เบื่อไหมวิธีเปลี่ยนใบเจียใบตัดแบบเดิมๆ ยุ่งยากเสียเวลา ไขนู่นไขนี่เยอะแยะไปหมด หมดปัญหาจุกจิกเหล่านั้นไปได้เลย ในคลิปนี้ผมมีเครื่องมือดีๆมาแนะนำ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องมือช่างของทาง Makita นะครับและในคลิปนี้ผมก็อยู่กับเครื่องเจียร์ไร้สาย มีอยู่ด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นเครื่องเจียร์ขนาด สี่ นิ้ว รุ่น ดี จี เอ สี่หนึ่งเก้า แซด นะครับ และรุ่นที่ สอง จะเป็นเครื่องเจียร์ขนาด ห้า นิ้ว รุ่น ดี จี เอ ห้าหนึ่งเก้า แซด นะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับผม เทคโนโลยีของทั้ง สอง รุ่นที่มีมาให้ก็จะเป็น บี แอล Motor แบบไร้แปรงถ่าน ระบบ เอ ดี ที ระบบ เอ เอฟ ที ระบบ เอ็กซ์ พี ที ระบบเบรกที่จะช่วยหยุดการหมุนของใบทันที เมื่อเราปล่อยมือออกจากสวิตช์ก็จะทำให้ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน และก็มาถึงจุดเด่นของเครื่อง สอง รุ่นนี้นะครับ นั่นก็คือระบบ X-Lock ซึ่งเป็นระบบแบบใหม่ที่จะช่วยทำให้การเปลี่ยนใบเจียใบตัดทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆมาช่วยในการเปลี่ยนเลย เพียงแค่วางใบตัดให้ตรงล็อกแล้วดันลง เท่านี้ใบตัดก็จะถูกล็อกแน่น และสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ และถ้าเราต้องการนำใบออก เพียงแค่ดึงสลักที่อยู่ด้านบนขึ้น เพียงเท่านี้ใบก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ ง่ายใช่ไหมครับกับระบบ X-Lock อัตราความเร็วของ สอง รุ่นนี้จะอยู่ที่ สามพัน ถึง แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที สามารถปรับความเร็วรอบได้ถึง ห้า ระดับ ดีไซน์ตัวเครื่องของ สอง รุ่นนี้จะมีดีไซน์ที่ดูเรียบง่ายตามฉบับของ Makita สีของตัวเครื่องจะเป็นสี turquoise ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Makita เช่นเดียวกัน สวิตช์จะเป็นแบบ Paddle Switch ซึ่งจะมีระบบ safety เมื่อเราต้องการใช้งานต้องดัน safety ลงถึงจะสามารถกดสวิตช์ใช้งานได้ และยังมาพร้อมจอแสดงสถานะของแบตเตอรี่ทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆ ในส่วนด้านล่างจะมีแผ่นกันฝุ่นติดมาให้ด้วยทั้งสองด้าน ซึ่งสามารถแกะออกไปล้างทำความสะอาด แล้วนำกลับมาใช้ได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็มีทริคมาแนะนำนะครับ ถ้าเราใช้เครื่องต่อเนื่องด้วยความเร็วต่ำนานๆ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานหนักจนเกินไปนะครับ ให้เราสลับไปใช้งานในรอบที่สูงบ้าง ก็จะช่วยทำให้ตัวมอเตอร์ไม่ทำงานหนักจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่อง สอง รุ่นนี้ดูนะครับ ว่าภายในกล่องนี้จะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ รุ่น ดี จี เอ สี่หนึ่งเก้า แซด พอเปิดกล่องขึ้นมานะครับ อย่างแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือตัวเครื่องเจียร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกาดกันสะเก็ดนะครับ และชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นด้ามจับด้านข้าง อย่างสุดท้ายที่แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นใบเจียสแตนเลสขนาด สี่ นิ้ว ตัวที่สองนะครับจะเป็นรุ่น DGA ห้าหนึ่งเก้าแซด เมื่อเราแกะกล่องขึ้นมาอย่างแรกที่เห็นก็จะเป็นเครื่องเจียร์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกาดกันสะเก็ด ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นด้ามจับด้านข้าง และอย่างสุดท้ายที่แถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นใบเจียร์สแตนเลสขนาด ห้า นิ้ว และสำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ จะไม่มีแถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยในกล่องนะครับ มาดูในส่วน Accessory ของ สอง รุ่นนี้กันบ้างนะครับ Accessory ในฝั่งของรุ่น ดี จี เอ สี่หนึ่งเก้า แซด ก็จะมีใบเจียเหล็กขนาด สี่ นิ้วที่มีความหนาขนาด หก มิลลิเมตร ใบเจียสแตนเลสขนาด สี่ นิ้วที่มีความหนา หก มิลลิเมตร ใบเจียสแตนเลสขนาด สี่ นิ้วครึ่งที่มีความหนา หก มิลลิเมตร ใบตัดไฟเบอร์สแตนเลสขนาด สี่ นิ้วที่มีความหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร และใบตัดเพชรขนาด สี่ นิ้ว มาในฝั่ง Accessory ของรุ่น DGA ห้าหนึ่งเก้า แซด กันบ้างนะครับ ใบเจียเหล็กขนาด ห้า นิ้วมีความหนา หก มิลลิเมตร ใบตัดไฟเบอร์เหล็กขนาด ห้า นิ้วที่มีความหนา หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร และใบตัดเพชรขนาด ห้า นิ้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเครื่องเจียร์ไร้สายของทาง Makita ทั้ง สอง รุ่นนี้ น่าจะตอบโจทย์ของใครหลายๆคนที่กำลังมองหาเครื่องเจียร์ไปใช้งานสักตัวนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้เครื่องเจียร์มาก่อน แต่กำลังตัดสินใจซื้อมาใช้งาน ผมก็ขอแนะนำเป็น สอง รุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนใบ หรือไปจนถึงการใช้งานนะครับ ที่ง่ายมากๆเลย และสุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ